สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโบสถ์โบราณอีกแล้วนะครับ โบสถ์โบราณที่นี่ก็คือวัดหนองผักชีใต้ อยู่ตำบลหนองปลาหมอนะครับอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีครับ ที่ว่าโบสถ์เก่าก็ โบสถ์เก่าโบสถ์โบราณก็คือ พื้นจะติดดินนะครับ ไม่ได้ยกพื้น บริเวณที่ตั้งก็อยู่ครับอยู่ติดถนน อันนี้เป็นถนนเข้าหมู่บ้าน พื้นที่ทำเลก็โอโถงดีครับเปิดเห็นโล่งเลยครับ พอดีเข้าไปดูข้างในไม่ได้ ก็ปิดประตู ด้านหน้าก็เป็นประตู สอง สองประตู ไม้ประตูก็ผิวเรียบ ไม่ได้แกะสลักอะไร ไม่มีไม่มีบันไดนะครับติดพื้นครับ ส่วนเสาก็สูงใหญ่หน่อย เป็นเสาคู่สองด้าน เออที่น่าแปลกใจนี่ครับนี่ ใบเสมา ใบเสมาติดพื้นเลยเอออันนี้แปลกตาดีครับ เออติดพื้นหมดเลยทั้งแปดใบ อันนี้ก็ด้านข้างครับ หรือว่าเตี้ยๆ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลัง ด้านหลังโบสถ์นะครับ โอเคก็ ไม่เลยครับเหมือนโบสถ์ เก่าโบสถ์โบราณทั่วไป จะแปลกตาหน่อยก็ใบเสมา ใบเสมาติดพื้นเลย โอเคครับ คงประมาณนี้แหละ สีก็ซีดไปตามกาลเวลา ขอบคุณครับที่รับชมกัน ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาบท เก่าบทโบราณมาให้ชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ